นู่น เจ้าหางขาว เจ้าหางขาว เจ้ากระแต เจ้ากระแตค่ะ ใกล้ๆเนี่ย นู่นเจ้าหางขาวอยู่ข้างบนนู่น นะไม่มีตัวไหนมาใกล้ สงสัยเขากลัว นะ หน้าขาวหางขาวนะคะ ตัวอื่นกลัวแน่เลย นู่นอีกตัวอยู่ต้นนู้นนะ ไม่มา สงสัยเขากลัวตัวนี้แหละ เจ้ากระแตไม่กลัวเนาะเจ้ากระแตกล้ามาค่ะนี่ เนี่ยอยู่ใกล้คุณยาย อันนั้นจะหางขาว เจ้ากระแตสู้ สู้ ไม่กลัว กินสบายเลย นี่แหละถ้าไม่กลัว ก็ได้กินอิ่มนะ แต่ถ้าตัวไหนกลัวก็ไม่ได้กิน นี่คือเจ้ากระแตนะคะ ปากแหลมๆเนี่ย ปากจะแหลมปิด นู่นเจ้าหางขาว นู่น สบายเลยไม่มีตัวไหนแย่ง นะ สบายเลยนะ อิ่มแล้วไปแล้ว เจ้าหางขาวไปแล้ว เหลือเจ้ากระแตสู้สู้ ให้อิ่มเลยนะ เลยนะ อ้าวไปแล้ว นะตามคุณยายมาค่ะคุณยายมานั่งพักตรงนี้ ตามมาอีกคุณยายโยนให้ก็ยังไม่กล้ามานะเดี๋ยวนกก็มาก็เรียบร้อย นะ อยากมานะแต่กลัว ตามมาเรื่อยๆจนจะถึงนี่แหละ ที่พักที่นั่งพักนะคะ เห็นไหม <laughs> จะไม่น่าสงสารได้ไงตัวเล็กๆไต่ด้อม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 ตามมาไม่กลัว เห็นแล้วเห็นขนมแล้วค่ะ เห็นแล้ว อู้ทองขาวมาทางนี้ คุณยายมานั่งพักนะคะนี่ เนี่ยคุณยายมานั่งพักนะ ตามมาอีกแล้ว ตัวนั้นก็เจออาหารที่คุณยายโยนให้ นะ ทองขาวก็ได้กิน นั่น มีข่าวด้วยนะคะ นั่งอยู่เนี่ย เขาวิ่งวิ่งไปแล้วเขาก็ดูฟังข่าวไปนะคะ จะมีข่าว นู่นนะตัวลูกไม่กล้ามา นู่นนะ แต่อีกตัวนั่น หลบไปแล้ว ทองขาวได้กินทองขาวไม่กลัว เนี่ย มาเร็ว เอาไปแล้วไปแล้วไปหมดแล้วไปหมดแล้วทั้งแม่ทั้งลูกวิ่งตามกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวแม่เขาจะมาอีกไหมคะดู แม่พาหากินแต่ลูกยังไม่กล้า ดูเจ้าทองขาวจะกลับมาอีกไหม กลัวรถค่ะเสียงรถมอเตอร์ไซค์มา แม่ลูกเขา คนเดินผ่านเยอะค่ะแล้วก็มีรถมาเขาก็เลยนั่งนิ่ง ไปแล้วเจ้าทองขาว <laughs> ดูนะจะไปไหนดูนะคะ ดูนะ เขาจะข้ามไปฝั่งโน้นอีกไหม รถมานะระวังนะ นั่นรถมานะ นั่น ขึ้นต้นไม้ไปแล้วค่ะกลัว ดูค่ะแม่ลูกเขาอยู่ด้วยกัน นะ เห็นไหมคุณยายเดินมา เจ้าทองขาวกับลูกค่ะ นะ น่ารักมากเลย รอสิรอสิ นะ นั่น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 นกก็ขึ้นไป ไปกวนเขา นี่ นี่มาทางนี้แล้ว แม่ลูกเขาค่ะ เนี่ย แม่ลูกเขาน่ารักมากค่ะ เจ้านกก็ขึ้นไปกวน นั่น คุณยายก็จะให้อาหารเขาค่ะ น่ารักมากเลยอะ วันนี้ไม่ทำรังเนาะ วันนี้อยู่กับลูก นกก็ตามอยู่อย่างนั้นแหละ นั่น นั่นดูค่ะ ดู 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 เห็นไหม ไหวไหม ไหวไหม โอ้ย เจ้าทองขาว โดนแกล้ง นี่ลูกเขามาโผล่หน้าดูคุณยายอยู่ตรงนี้ค่ะ ดู โอ้ น่ารัก น่าสงสาร ไปแล้ว ก็ยังมองมาหาคุณยายค่ะ เห็นไหม ขึ้นไปสูง โผล่หน้าลงมา เห็นไหมคะ ลูกเขาน่ะ ถ้าเขากล้ามากับแม่เขา เขาก็ได้กินนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะให้อาหารเขา ดูลูกเขาจะมาหาแม่เขาไหม น่าสงสารค่ะ แต่แม่เขาได้กินอยู่ แต่ลูกสิไม่กล้ามา แต่ท้องขาวเขาไม่เป็นไรอ่ะ ท้องขาวก็กินถึงนี่เลย แต่ลูกไม่กล้ามา ถ้าลูกเขามาเขาคงได้อิ่มทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ ใกล้เกินไปค่ะ เสียงนก เสียงนก คุณยายว่าจะเดินไปไกลๆ แต่คุณยายก็ต้องหยุด เพราะว่าแม่ลูกเขาเห็นคุณยาย มันก็น่าสงสารนะคะ จะผ่านไม่ได้ ต้องเอาขนมปังให้เขา ลูกเขาสองตัว นั่น นั่น โอ้ย ไม่กล้ามากับแม่ นั่น นั่น โอ้ยไม่ลงมาเลย ว่านกตัวนี้แน่เลยนี่นกตัวนี้ เฝ้าอยู่นี่ <laughs> คุณยายขยับหน่อยเขาก็กระโดด เขาก็กลัวเหมือนกันนะคะ เร็วมาเลยมาเร็วมาเร็ว ดูลูกเขาค่ะลูกเขา จะกล้ามาหาแม่ไหมคอยดูค่ะ มันยังน่าสงสารนะ เดี๋ยวคุณยายจะให้เขา อีกค่ะ เห็นไหมคะ นั่นน่ะน่าสงสารจังเลยนั่นเอาให้ลูกด้วยนั่นนั่น โอ้ยมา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  มาเร็ว มาเร็ว มามาพาลูกมา เร็วพาลูกมาเร็ว งั้นก็มาเอาไปให้ลูกเร็ว เนี่ยมาเร็ว มีอีกมีอีก เร็วรีบมาตอนนี้นกยังไม่มาเยอะอ่ะเอาไปให้ลูกนะ เอาไปให้ลูกนะนั่นแหละ ไอ้นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ เดี๋ยวลูกเขาค่ะวิ่งกลับไปอีกแหละ นั่น วิ่งกลับไปอีกแล้ว มาเร็วมา มาเร็ว มาเร็ว <laughs> กำลังจะโต คุณยายจะให้เขา อิ่มแล้วค่ะอิ่มแล้ว ท้องเต็ม ทำรังนะคะตัวนี้ คุณยายเห็นตั้งแต่เมื่อวานนะก็ทำรัง แต่เขาจะชอบตรงนี้มากค่ะตัวนี้ เพราะว่า นก แบบนกจะได้เข้ามาหาเขาลำบาก เนี่ย นกตัวนี้ร้าย นกตัวนี้ฟักไข่ ลงมาจากรังแล้วก็มากิน แล้วก็วิ่งไล่ตัวนั้นตัวนี้ นกตัวนี้ค่ะ บินลงมาจากรัง กำลังหิว ไล่ทุกตัวเห็นไหมนะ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  นะ แม่ลูกอ่อนเขาหิว แม่ลูกอ่อนหิว เสียงนกเขา เสียงนกกระเหว่าร้อง ในสวนนี่นกเยอะ มีทุกอย่าง โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อน ตัวขาวคงไม่มาหรอก แล้วก็คู่เขาอีก ตรงนี้จะมีสี่ตัวที่จริงอะ แต่เขาไม่ลง ลงตัวเดียววันนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะ คุณยายกับหลานๆ JR ค่ะ เอาไปอีก เอาไปแล้ว หลบไปทางนี้ เอานี่ ให้เขากินอีก เดี๋ยวนกมารีบกิน ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้คุณยาย นู่นค่ะนกตัวนั้นไล่ เป็นกำลังใจให้คุณยายค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ไปแล้ว กระรอกอิ่มแล้ว คุณยายก็จะกลับค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ โอเค โอเค บ๊ายบายค่ะ